ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการที่จะรณรงค์ให้ประชาชนลดการเผาและเลิกการเผา แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในระดับอาเซียนเราก็ได้ประกาศว่าทางประเทศไทยเนี่ยพร้อมที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของการที่จะไม่รับซื้อ สินค้าเกษตรที่มาจากการเผาในกระบวนการการผลิตแล้วก็อยากจะฝากให้ประเทศในอาเซียนเนี่ยนำดำเนินการในลักษณะเดียวกันนะเราก็เพิ่งประกาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นอกจากนั้นที่กระทรวงเกษตรช่วยได้ในส่วนเสริมก็คือกรมฝนหลวง ที่ทำปฏิบัติการฝนหลวงลดฝุ่นมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่นะคะแล้วก็ยังดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องร่วมกับทาง ท่านผู้ว่ากทมแล้วก็มีทางผบทอก็เข้ามาร่วมส่งเครื่องมาช่วยทำปฏิบัติการฝนหลวงแก้ไขปัญหาฝุ่นให้เราด้วยค่ะ
รัฐมนตรีมีการกำชับเพิ่มเติมไหมคะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยดูแล้วเนี่ยวิกฤตไปเรื่อยๆนะคะรวมทั้งเสียงของประชาชนที่ผลกระทบจริงๆทั้งเลือดกำเดาทั้งหลายอย่างค่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหม
มันก็วนมาทุกปีช่วงปลายปีถึงต้นปีนะคะที่ สภาพอากาศมันจะค่อนข้างปิดแล้วก็ระบายไม่ได้เพราะว่า ความหนาวมาทุกปีก็จะเป็นเช่นนี้แล้วก็ประกอบกับการเผาที่ยังมีอยู่ทั้งในประเทศแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านซึ่งตรงนี้เราก็คงจะต้อง ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้มากขึ้นประกอบกับต้องมีทางเลือกให้กับเขาด้วยนะคะว่าถ้าไม่เผา เขาจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไร เราก็ต้องมีแรงจูงใจให้เขาด้วยว่าสินค้าเกษตรที่ไม่ได้มาจากการเผาในกระบวนการการผลิตเนี่ยจะได้ราคาที่สูงขึ้น
อืม
ซึ่งตรงนี้กรมส่งเสริมการเกษตรก็ทำงานมากขึ้นก็กำชับไปแล้วค่ะ
เป็นปีแรกเป็นปีแรกหรือเปล่าครับที่อ่าไม่รับซื้อกันไม่รับซื้อสินค้าเกษตรในเรื่องของการเผามาตรการเผาที่ไปคุยกับอาเซียน
จริงๆทำมาตลอดอยู่แล้วนะคะแต่ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องให้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของพี่น้องเกษตรกรในประเทศเราด้วย
จะจะส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าอย่างเรื่องของ ข้าวโพด ก็เรานำเข้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าถ้าไม่รับซื้อเลยเนี่ยทางทางผู้ประกอบการหรือทางฝั่งบริษัท ผู้กำก็จะจะมีมาตรการ
เดี๋ยวจะมีการหารือกันกับผู้ประกอบการวันที่สามสิบเอ็ดนี้ค่ะ ลงรายละเอียดกันว่าความเป็นไปได้ แล้วก็ความยืดหยุ่น มากน้อยแค่ไหนคือมันก็ต้อง balance ทั้งสองด้านด้วยอย่างที่จ่าบอกจ่า ประกาศออกไปนะคะว่าถ้า ทำการเผารอบหน้าก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะสร้างแรงจูงใจให้เขาลดการเผาลง เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็มีความพยายามของทางกระทรวงเกษตรเองเท่าที่มีเราก็ลงไปช่วยนะคะกับอีกการหนึ่งก็ประสานกับภาคเอกชนให้เข้ามาช่วยสนับสนุน ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งเมื่อเช้าก็คุยกับสำนักงบประมาณในเรื่องการจัดทำแผนงบประมาณปีหกเก้าคือเราก็มีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณด้วยในการที่จะลงไปสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือได้เต็มที่นะคะก็ต้องค่อยปรับเปลี่ยนงบค่อยไปแล้วเอาภาคเอกชนมาช่วย
ต้องของงบเพิ่มไหมคะรัฐมนตรีในการลงไปตรงนี้ค่ะ
คาดว่าน่าจะต้อง
ประมาณเท่าไหร่
ยังยังไม่ได้ประเมินเป็นตัวเลขนะคะ
ใช่แล้วอย่างรอบที่แล้วล่ะคะ
พี่น้องเกษตรกรก็คุ้นเคย กับที่เคยทำมาในอดีตว่าแต่ก่อนก็เผามาอย่างเงี้ยก็เผาไปอย่างเงี้ยทุกปีแต่ตอนนี้มันเกิดผลกระทบมากขึ้นเรื่อยๆนะคะทางสุขภาพกับตัวท่านเองแล้วก็ชุมชนในใกล้เคียงด้วยเราก็อยากจะฝากเพราะว่ารัฐบาลก็พยายามช่วยเหลือในทุกๆด้านนะคะเวลาท่านประสบภัยต่างๆเนี่ยรัฐบาลก็พยายามที่จะเอาเงินลงไปเยียวยาให้เร็วที่สุดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องคำนึงถึงสุขภาพของพี่น้องประชาชนในภาคส่วนอื่นๆด้วยถ้าหากว่าท่านยังเผาอยู่ท่านก็อาจจะต้องยอมรับผลที่จะตามมาว่าจะไม่ได้รับการสนับสนุนในอนาคตก็อยากจะฝากให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตรงนี้กันด้วยนะคะ